ไว้นะ ถ้าทำตัวไม่ดีจะโดน อย่าทะลึ่งหน้า อย่าทะลึ่งหน้า
ทะลึ่ง
เดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย รู้จักว่าตัวเองเป็นแมวไหมหากินไม่ได้ ต้องช่วยเหลือหาเงินมาช่วยดิ รู้ไหม ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆดิ จะได้มีกิน
โอ้ ดูดูดู
อย่าทำอย่างนี้นะ นิสัยไม่ดีนะ แม่ตีนะ แม่ไม่ชอบ กินเสร็จหาเงินมาช่วย เรียกลูกค้ามา ซื้อของจ้า รู้ไหม
สีของจ้า
หาเงินไม่ได้ก็เรียกลูกค้ามาช่วยซื้อจะได้มีเงินซื้ออาหารให้
แมวกวัก
รู้ไหมคะ อย่าดื้อ อย่ามึน ให้หายใจหน่อย
กินไม่หยุดพักเลยดูดูดูเอามือจิกแล้ว
โอ้ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ตายหมดแล้ว ไม่มีแล้ว
วิวดูมือ ไอ้ฟิวเอ้ยเออใช้ไม่ได้เลยไม่ไหวเลย
ใช้ไม่ได้
ดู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  โอ้ยแสนรู้จริงๆอันนี้แมวหรือลิงเนี่ย กินก็เยอะตัวก็อ้วน
ไปหมดแล้ว ข้าไปทิ้งด้วย ไป
เข้าไปทิ้ง
ไปไป ข้าไปเลย
ไปลงไปลงไป
ไป เอาไป หมดแล้วไม่มี ไปดิ
ไม่ลงไม่ลงเว้ยลงแล้ว
ลงไป ข้าไปทิ้งด้วย
ไอ้ฟิวเอ้ย
อ้าว เจ้ากวางอยู่นี่ว่ะ